ก้อย รัชวินเข้าคอร์สเจ้าสาวสุดโหด ชาวเน็ตเห็นแล้วเหนื่อยแทน โดยสถานการณ์โควิด-19 ครับทำให้ต้องขยับฤกษ์แต่งจากวันที่ 6 มิถุนายน มาเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 แทน แม้ว่างานนี้ครับสาวก้อย รัชวิน วงศ์วิริยะ ออกตัวว่ายังไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวนะครับก็เตรียมพร้อมกับการเป็นว่าที่เจ้าสาว ให้กับแฟนหนุ่มอย่างตูน อาทิวราห์ คงมาลัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้สาวก้อยเองนะครับก็ได้โพสต์คลิปและภาพการเข้าคอร์สเจ้าสาวให้แฟนๆได้ชมกัน โดยมีหนุ่มตูนครับเคียงข้างไม่ห่าง ซึ่งคอร์สที่ว่านั้นครับเป็นคลิปและภาพที่ทั้งคู่นะครับชวนกันไปออกกำลังกายแบบสุดโหด เพื่อฟิตร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวสายแกร่งนั่นเองจ้า โดยสาวก้อย รัชวินนะครับได้เขียนข้อความพร้อมกับระบุว่าเข้าคอร์สเจ้าสาวเหนื่อยพอๆกับการไปซ้อมมาราธอนเลยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเหนื่อยแทนว่าที่เจ้าสาวจริงๆ เห็นอย่างนี้แล้วครับอยากจะให้ถึงงานแต่งของทั้งคู่เร็วๆจริงๆครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ